เพื่ออ้อมมาทางหลัง
เอ้าน็อกเลยอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยคนนี่วะ บอส
ไปปะ เดินออกมาแล้วแล้วกูดัน
บอสบอส
มีคนมาซื้อบัตร ซื้อสี่ ยังเล่นไม่ใช่เหรอ
แต่อันนี้ต้องวางแผนดีๆเอ้ยมีตัวแล่นมาทางหลัง
ทางไหน เอื้อ เสือวัดมันมายุ่งดัน
คันที่เข้าไปกลางวงกระยันถือสองทางเนี่ย
มามันรถอยู่แอร์ดรอปพี่เห็นปะ รถอีลิมันกำลังเอา รถโด่งๆอยู่
เอาไปยิง
เคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วออกแล้ว รถออกแล้วรถออกแล้ว มามีตัวสูงยี่หินเนี่ยพี่เห็นว่าน่ะ
ไป
คือมันยิงกันเห็นว่า
รถมาต่อหน้าเลย
ไม่
Yeah, boy.
พวกมึง ใจปลาซิว
เลยบ่ เข้าบ้านบ่
อยู่บ้าน
Watch out!
ใจเย็นใจเย็น
เข้าตัว มาเครื่องคอนวงไปเลย เกือบอยู่กลางวงมัน
ยิง หลอก
ไปกันแล้ว ยิงสามชาย
มันน่าสิมาเลเซียนะระวังระวัง หามนอกเด้อ เอาหาแนวบังเนี่ย มันเห็นเด้อน่ะ
เดี๋ยวจะนี้เออชอบเหมือนกัน เคลียร์หลังกันดอก เออ ปืนลั่น
เดี๋ยวจะเบิ่งหน้าให้
เพื่ออ้อมมาทางหลัง
เอ้านอกเฉยอ่ะ
อาจีบ่ได้เด้อ R2G อีมาเลยมาเลย
อยู่กำแพง
ไกลวะพี่ กำแพงบ้านบ่
Watch out!
กลางรถเลย
เสียวทั้งนั้นอยู่เลย ยิ่งยางมันบ่
Nice.
เอาอีกแล้ว จังไดเจอปืนจานนะ
เดี๋ยวนะ
บ่เอามันละ
มาเลยวะ 2G
รอมันแลน
ยิงเยอะรถบ่
ยิงแล้วยิงยางแล้วมันไปบ่ได้แล้ว มัน
โอ้
ต้องวิ่ง
สองตัว มีหัว
ปล่อยมันยิงกันก่อนปล่อยมันยิงกันก่อน
เอ้ยเจสวย เล่นเอาเล่นแล้ว
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก
เขาวงฟักเขาต้องเขาก่อน ปล่อยมันไป ปล่อยมันออกกันรถ
ดีไรเอาเกือบแตกว่ะ พี่มีตัวข้ามอยู่เห็นบ่
ใช่
นี่ไหนข้ามแง่
Marked a location.
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
เอาไว้ไหม
มีสโคป
พี่สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไปวะ
กระสุนเมิด
ไอ้สิไหมกระสุนยัง
เจ็ด
บ่มีจักดอกกระสุน นี่เด้พี่กล้องนึงอยู่นี่อยู่เสานี่
เขาวงบีบแล้วเข้าไป
แค่นี้นะใช่มาเลย
เหลือสองตัว
ซื้อมันขึ้น
เหลือเฮากับมัน
มาเลยบ่ อยากอยู่เขาจริงดีเด้อ
ย่านอยู่
หลังเขานี่แหละ
ม่วงไปหามัน
เข้าบ้านบ่มีหยังหรอกพี่
เขาเลยเขาเลย อยู่หลังเขาหั่นล่ะ ระวังเด้อ
หรือว่าจะขึ้นชิดบ่ ชิดเขาทางนั้นบ่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่นี่อยู่นี่
มาเด้อ
Marked a location.
เห็นแล้วเขาเลย
มันยิงมันยิงไผ
มันอยู่ทางเขาเลยปะ
สองตีสองตี
ไอ้บักสุดสีชมพู
สองตีสองตี
เขาปะ
ใจเย็น เฮาได้เปรียบอยู่
เปิดไปได้สำมีหลาย ไปแล้ว ไปนะโฮ ไปนะโฮ บ่ถือเสียดอก แตกจักตัว
เฮาเล่นเนินต่ำได้อยู่
อืม ว่าแต่วงจะไปหามันทางนั้น
ลงไปหามันอยู่ดิ
อยู่ ถ้าชิดหลัง เขาไม่หนีบ่พี่
ป่าควน
มันอยู่ข้างหน้าแล้วอย่างเงี้ย
ป่าควนเลยป่าควนไปปูสมุก
มันไป
เขาชิด
เพราะว่าเราต้องไปเขาอยู่แล้วแล้วก็วงไปหามัน ทั้งยอดเขา
สวย
ได้
ตัวรัว
ไม่ถึงมายืนทั้งยอดเขาเฉย